แมลงมันจะลงนะพี่น้องแมลงมันจะลงให้พี่น้องระวังไว้ช่วงนี้พี่น้องระวังเอาไว้ นี่แหละประมาณนี้แหละมันจะมีแววของมันพี่น้อง นี่ของผมก็กินเห็นไหม กินนะพี่น้อง กิน อันนี้ก็เหมือนกันว่าที่แล้วโดนเข้าไปโอ้โหเพราะว่าพายุฝนมันชุกนะพี่น้อง ผมไปอยู่เทศบาลมันมีวันหยุด3 วันกลับมาโอ้โหมันตัดไฟพุนหมดเลยพี่น้องดู เพราะว่าผมใช้ชีวพันธุ์นะพี่น้องการใช้ชีวพันธุ์มันก็ ต้องใช้บ่อยๆใช้เสมอเสมอ แต่ว่าช่วงนี้ใช้ได้นานๆอาทิตย์ละครั้งสบายๆ นี่นะพี่น้อง กัปตันเมธาบิลนี่อัดเข้าไปแล้วนี่ ยอดอ่อนแตกขึ้นมาแล้ว อัดเข้าไปแล้วนี่มันแอบมากินเลยพี่น้องมันแอบมากิน ฝนมันชุกอะไอ้พวกนี้มันก็ฤทธิ์มันก็จะจางลงนะพี่น้องก็ต้องใช้บ่อย ใช้ทีหน่อยสัปดาห์ละ2 ครั้งแต่อย่างเงี้ยฝนไม่มี อาทิตย์ละครั้งละครั้งสบายเลยหรือ2 อาทิตย์ครั้งถ้าไม่มีแววก็ไม่ต้องฉีดเลยเพราะว่ามันเริ่มมีลูกแล้วพี่น้องเห็นไหมมีลูกแล้ว มีลูกแล้วนี่ปี2ละปี2มันมีลูกแล้ว ผมก็เว้นไว้ไม่เยอะหรอกเพราะว่า เอาไว้ลองชิมดูเฉยๆพุทรานมสดนะพี่น้องพุทรานมสด